ไหว้แบบไทยสื่อถึงอะไร การไหว้เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยที่มีความหมายลึกซึ้งมากกว่าการยกมือขึ้นประกบกัน การไหว้สื่อถึงความเคารพ ความอ่อนน้อมถ่อมตน และมิตรไมตรีที่คนไทยใช้ในการทักทาย ขอบคุณและขอโทษ ถือเป็นสัญลักษณ์ของความงามทางจิตใจ ที่สะท้อนถึงสังคมไทย ที่ให้ความสำคัญกับมารยาทและความสัมพันธ์ ไหว้แบบไทยมีกี่ระดับ การไหว้ไทยมี 3 ระดับหลักๆ ขึ้นอยู่กับสถานะของผู้รับไหว้ 1. ไหว้พระ ยกมือขึ้นสูงให้ปลายนิ้วแตะหว่างคิ้ว ค้อมศีรษะลงต่ำ แสดงถึงความเคารพสูงสุด 2. ไหว้ผู้ใหญ่ ยกมือให้ปลายนิ้วแตะที่ปลายจมูก เป็นการแสดงความเคารพต่อบุคคลที่อาวุโสกว่า เช่น พ่อแม่ ครูอาจารย์ 3. ไหว้เพื่อน หรือคนอายุใกล้เคียงกัน ยกมือระดับอก แสดงถึงมิตรภาพและการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไหว้รับกับไหว้ส่งต่างกันอย่างไร ไหว้รับ คือการไหว้ตอบเมื่อมีคนไหว้ให้เรา โดยผู้ใหญ่จะรับไหว้เด็ก หรือผู้มีอาวุโสน้อยกว่า ด้วยการยิ้มและพยักหน้า หรือไหว้ตอบเล็กน้อย ไหว้ส่ง คือการไหว้เมื่อจะลาจาก เช่น นักเรียนไหว้ครูก่อนกลับบ้าน หรือไหว้ผู้ใหญ่ก่อนเดินทางไปที่อื่น เป็นการแสดงความเคารพก่อนจากกัน ทำไมคนไทยถึงใช้การไหว้ การไหว้เนี่ยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนาน สะท้อนถึงค่านิยมของสังคมไทย ที่ให้ความสำคัญกับความเคารพและมารยาท นอกจากนี้ การไหว้ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีในสังคมไทย เพราะเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนโยนและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ข้อควรระวังในการไหว้ แม้การไหว้จะเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าไหว้ผิดอาจทำให้ดูไม่เหมาะสม เช่น อย่าไหว้แบบลวกๆ หรือยกมือสูงเกินระดับที่ควร อย่าไหว้ด้วยท่าทางที่ไม่สุภาพ เช่น ก้มหน้าเกินไป หรือไหว้ขณะนั่งไขว่ห้าง อย่าไหว้คนที่อายุน้อยกว่าหรือสถานะต่ำกว่า เพราะอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับระดับความเคารพ การไหว้ในสถานการณ์ต่างๆ ไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคล ไหว้ญาติผู้ใหญ่เพื่อแสดงความเคารพ ไหว้ครูเพื่อขอพรและแสดงความกตัญญู ไหว้ขอบคุณเมื่อต้องการแสดงความซาบซึ้ง ไหว้ขอโทษเพื่อแสดงความจริงใจและให้เกิดการให้อภัย การไหว้ช่วยเสริมบุคลิกภาพได้อย่างไร คนที่ไหว้ถูกต้องมักดูเป็นคนมีมารยาท สุภาพ น่าเชื่อถือ และได้รับการยอมรับในสังคม การไหว้เป็นเสน่ห์ที่ช่วยให้คนไทยดูอ่อนโยน และสร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติที่มาเยือนไทย การไหว้เป็นมากกว่าท่าทาง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเคารพและมิตรภาพในสังคม การไหว้ที่ถูกต้องช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และแสดงถึงจิตใจที่งดงามของคนไทย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ควรให้ความสำคัญกับการไหว้ เพราะเป็นสิ่งที่สะท้อนเอกลักษณ์ของไทยที่ควรรักษาไว้